สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เรื่องราวของการพยากรณ์กับดวงรายเดือน และเป็นเดือนพิเศษมากๆค่ะ เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่า และเตรียมพร้อมเตรียมใจเตรียมความร่ำรวยให้กับปีพุทธศักราช 2569 ที่จะมาถึงแน่นอนค่ะ คลิปพยากรณ์นี้ดูดวง ดาวยก ดาวย้าย พลังงานผลักให้ร่ำให้รวยนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 ประจำแต่ละราศีส่งท้ายปีเก่าข่าวดีปีใหม่อะไรที่มันไม่ดีกองเอาไว้ตรงนี้ อย่าเอาไปด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ในภาพรวมของ ปฏิทินดวงดาวกันก่อนนะคะ ว่ามีดาวอะไรสำคัญย้ายบ้าง มีดาวดวงใหญ่ย้ายค่ะ เขาเรียกว่าดาวพฤหัสบดีย้าย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะร้อยเรียงให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการพยากรณ์กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายส่งท้ายปี 2568 แล้ว เชื่อว่าทุกคนที่ผ่านมาจนฟังคลิปของนักพยากรณ์วาสนา นั่นหมายถึงคุณมีดวงชะตาที่แกร่งมากๆ คุณผ่านมาถึงขนาดนี้โอบกอดตัวเองแล้วบอกตัวเองว่าเก่งนะคะ จงภูมิใจไม่มีใครภูมิใจเท่ากับตัวเราภูมิใจตัวเราเองหรอกค่ะ และเป็นการภูมิใจที่โคตรสุดโต่งเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรารู้ดีที่สุดว่าเราสู้กับอะไรบ้าง ทีนี้ เมื่อเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าทิ้งทวนและเราก็จงมีความสุขจงให้ความสุขกับตัวเองมากๆ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ พุทธศักราช 2568 มีดาวหลายดวงนะคะที่จะย้ายราศี แต่ขอยกมาทั้งหมดก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของว่าดวงชะตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยแยกเป็นราศีกันไปนะคะอ่ะเริ่มกันที่ 6 ธันวาคมเลยนะคะ ดาวอังคารค่ะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 6 ธันวาคม ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในวันที่ 7 ธันวาคม ดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวศุกร์ค่ะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในวันที่ 22 ธันวาคม และดาวใหญ่ค่ะ และดาวสุดท้ายของเราดาวใหญ่นะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งครูด้วย เป็นดาวแห่งความโชคดี เข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ ในวันที่ 23 ธันวาคม จะสังเกตไหมว่าแหมช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ดวงดาวต่างๆก็ยกย้ายกันฉ่ำเชียเห็นไหมเขายังสนุกสนานกันขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคุณขาชีวิตก็เราก็ต้องเติมสีสันให้กับตัวเราเพื่อส่งท้ายปีเก่าอย่างถาโถมแล้วก็เข้าสู่ปีใหม่อย่างคว้าชัยนะคะ คลิปพยากรณ์นี้เป็นเพียงภาพรวมฟังไว้พอเป็นแนวทาง มาแล้วนะคะกับคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีพิจิกและคนที่ชอบฟังแบบราศีจะฟังลัคนาหรือฟังราศีคลิปพลังงานนี้นะคะสามารถฟังแล้วก็เป็นภาพรวมได้ทั้งหมดเลยก่อนอื่นนะคะอยากจะบอกแบบนี้เดือนนี้นะคะเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปี 2568 ก็คือเดือนธันวาอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเคยเป็นปัญหา เราไม่อยากจดไม่อยากจำก็วางเอาไว้เดือนนี้เอาแค่เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนเวลาคิดจะทำอะไรก็จะได้ไม่พลาดที่ผ่านมาต้องยอมรับนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยผ่านช่วงเวลาในช่วงกลางปีนะคะอาจจะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตเช่นอยู่ดีๆก็ตกงานกระทันหัน เข้าสู่ในช่วงของการหางานหรืออายุที่มากขึ้นแล้วไม่มีงานทำ เข้าสู่ในบางอารมณ์ที่เรียกว่าความหดหู่ใจไม่มี passion ไม่มีความรู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจ และมันหนักที่สุดในบางดวงชะตานะคะของชาวลัคนาราศีพิจิกที่บอบช้ำเรื่องของหัวใจ คือต้องใช้คำว่าที่ผ่านมาหาคนเข้าใจคุณยากมากๆเลยช่วงกลางปี แต่ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณผ่านมาจนตอนเนี้ย คุณเยียวยาตัวเองจนเก่งมากๆแล้วก็แกร่งมากๆด้วย ดังนั้นจากนี้ไปนะคะ อะไรที่เราเคยถูกทำร้ายจิตใจ หรือความรักที่เราเคยอาจจะพลาดไปในบางคนที่พลาดไปเป็นมือที่สาม แล้วทุกวันนี้คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้วจงให้อภัยตัวเองกับสิ่งที่พลาดไปและนับหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะคะบอกเอาไว้ตรงนี้เลย พวกคุณ ถือว่าแกร่งมากๆที่ผ่านมาในช่วงกลางปีได้อยู่ดีๆก็ตกงานกระทันหันอยู่ดีๆก็เงินขาดมือกระทันหันอะไรที่มันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปจากนี้ไปคุณนับหนึ่งเริ่มต้นใหม่ไม่สายเป็นกำลังใจให้ไม่มีคำว่าสายตราบใดที่เรายังคงแสวงหาความก้าวหน้าอยู่นะคะ และจะบอกแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจากนี้ไปเดือนธันวาแล้วก็เข้าสู่มุ่งปีใหม่เลยคือ 2569 คุณน่ะจะมีจังหวะที่ดีของชีวิตมีโอกาสสูงนะคะที่จะได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่บางคนอาจจะได้ข่าวสารตั้งแต่ตุลาแล้ว อาจจะต้องโยกย้ายไกลจากครอบครัวหรือไกลจากครอบครัวเขาเรียกว่าครอบครัวของเราหรือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มันก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะแต่ให้รู้ไว้ว่ามันคือการเติบโตของคุณในช่วงเวลาหนึ่งนะคะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งงานช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่การงานของคุณจะได้ข่าวดีและการปรับเปลี่ยนที่ชัดเจนมันจะเริ่มตั้งแต่ธันวาเป็นต้นไปบางคนอาจจะได้โยกย้ายชัดเจนก็คือปีหน้าบางคนในช่วงเมษาอาจจะมีดวงเปลี่ยนในการโยกย้ายอีกครั้งด้วยนะคะถือว่าเป็นโอกาสการโดดเด่นเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคุณจะโยกย้ายไปไหนนะคะอาจจะทำให้เราต้องปรับเข้ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ให้รู้ไว้นะคะว่าคุณไปที่ไหนจะมีแต่คนเมตตา รักใคร่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล แม้ว่างานของคุณจะอยู่ในประเทศก็ตาม หรือคุณจะโยกย้ายถิ่นฐานไปต่างแดน เพราะความรักหรือเพราะงานหรือเพราะการศึกษาก็ตาม คุณจะพบเจอพลังงานดีๆใหม่ เส้นทางชีวิตใหม่อีกครั้ง เหมือนเข้าสู่ปี 2569 มันพร้อมก้าวไปกับคุณจริงๆนะคะ รักใคร่ใครเจอใครเห็นก็รักใคร่นะคะ เมตตาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ สนับสนุนเป็นอย่างดีในเรื่องของดวงงาน ช่วงนี้จะรู้สึกถึงเขาเรียกว่าพลังใจที่ดีมันเหมือนกับคุณได้รีสตาร์ทความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งการเริ่มต้นใหม่ในที่ทำงานใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ในที่ทำงานอาจจะเป็นองค์กรเดิมแต่เป็นตำแหน่งแผนกใหม่ หรือเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือเจ้านายที่เวียนมาใหม่ นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี จึงจากนี้เป็นต้นไปลูกน้องจะให้การยอมรับ หากคุณนะคะทำงานในระบบของการรับราชการ หรือคุณเป็นพนักงานบริษัทประจำ คุณจะมีโอกาสเติบโตนะคะ มีการเขาเรียกว่าก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถือว่าเป็นปี 2569 เป็นปีก้าวหน้าที่เด่นที่สุดเท่าที่คุณจะได้เจอแล้วนะ แต่คุณจะต้องระมัดระวังคือความเด่นมันมาคู่กับการอิจฉาริษยา คุณก็ยังคงมีเรื่องราวเหล่านี้ให้รกสมองอยู่ การอิจฉา การ นินทา การพยายามที่จะไม่ให้คุณประสบความสำเร็จ การทรยศหักหลังจากบุคคลที่คุณไว้ใจมีโอกาสเกิดขึ้นอีก ดังนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในปีหน้า ถ้าคุณจะโดดเด่น ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณ จะมีจังหวะที่ดีเจ้านายเมตตา ก็จงใช้จังหวะนั้นไม่ต้องไปลอมชอม ไม่ต้องไปอ่อนข้อ ไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะนินทาไหม หรือเราอายุน้อยกว่า แล้วทำไมเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกว่ารุ่นพี่ คุณไม่ต้องสนใจ ต่อให้คุณไม่เลื่อน หรือคุณเลื่อน คุณก็ไม่พ้นการถูกนินทาในความโดดเด่นของคุณอยู่แล้ว ต่อให้คุณอยู่เฉยๆ คนไม่ชอบคุณก็นินทาคุณ เพราะฉะนั้นสู้ทำให้สุด ก้าวหน้าให้สุด ไปสำเร็จให้สุดดีกว่า โดนนินทาบนพื้นฐานของความสำเร็จช่างมันเถอะ อันนี้เตือนคุณเอาไว้เลยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ทำอะไรเอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะคะ และอย่าไปแคร์คำคนเหมือนที่ผ่านมาคุณแคร์จนคุณน่ะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ช่วยงานปฏิเสธคนไม่เป็นจากนี้ไป คุณจะมีความชัดเจน เขาเรียกว่าประสบการณ์สอนให้รู้ว่าบางทีความใจดีของคุณมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้คุณมีความสุขนะ ความใจดีการเป็นคนที่คอยช่วยคนบางทีมันทำให้คุณทุกข์หรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งที่คนอาจจะต้องไป กลั่นกรองและเปลี่ยนตัวเองใหม่ในช่วงของปี 2569 ภาพรวมดวงการงานนะคะ การแข่งขันยังมีบทบาทสูง ยังมีเรื่องของการแข่งขัน บริวารอาจยังไม่ค่อยเต็มอกเต็มใจ คนไม่ชอบคุณ มันเขาก็ไม่ชอบคุณ ธันวาเขาก็ไม่ชอบ มกราเขาก็ไม่ชอบ คุณมีหน้าที่ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จก็พอ ไม่มีหน้าที่ใดๆที่คุณจะต้องไปเปลี่ยนคนไม่ชอบคุณให้กลับมาชอบคุณ มันเปลี่ยนยากค่ะ นะคะ แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนงาน งานที่คุณควรเปลี่ยนคือเป็นงานที่ทำในรูปแบบของมีความทันสมัยไปเลย งานที่มีชาวต่างชาติ นโยบายการบริหารแบบชาวต่างชาติ หรือคุณไปทำงานต่างแดนไปเลย ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงาน คุณควรโกอินเตอร์ซะมากกว่า หรือทำในองค์กรที่มีความอินเตอร์สูงนะคะ อันนี้จะดี หรือทำในองค์กรที่มีการพัฒนาระบบให้มีความล้ำสมัย หรือเป็นองค์กรที่ทำงานร่วมกันระหว่างชาวต่างชาติต่างภาษาและคนไทยจะดีที่สุดงานกงสีงานสืบทอดอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณนะคะ แต่ถ้าคุณตกงานอยู่ในเวลานี้หมายถึงการตกงานแบบยังไม่มีงานมาเลยนะ และคุณฟังคลิปนี้อยู่ จากนี้ไปคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับงานแต่เป็นงานที่เดินทาง เป็นงานที่ไกลบ้าน เป็นงานที่อาจจะต้องไปอยู่ในที่ไกลๆนะคะ ไม่ได้อยู่ในจังหวัดของคุณเองถ้าคุณจะสอบข้าราชการ คุณอาจจะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่มันแบบไกลกว่าบ้านอ่ะ มันจะร้องขอการโยกย้ายกลับมาก็ยังไม่เป็นผล ดังนั้นคนตกงานสมัครงานไกลบ้านให้มากขึ้น หรือไปต่างแดนก็ไปเลยนะ หรืออยากไปทำงานลองจังหวัดอื่นอ่ะไปเลยค่ะ การลงทุนนะคะ จากนี้นะคะ ถ้าเอาแค่เดือนธันวาการลงทุนดีค่ะ แต่ต้องมูช่วยด้วย นั่นหมายถึงบางทีเราอาจจะประสบความสำเร็จ เราอาจจะค้าขายดี แต่ทำไมมันถึงได้ดีเท่าเดิมนะคะ บางทีเราอาจจะเป็นความเชื่อนะคะ เราอาจจะต้อง พึ่งนะคะ บทสวดนะคะ หรือความเชื่อความศรัทธาบางอย่างก็อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จ และถ้าคุณอยากจะเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดร้านในเดือนธันวาหรือเดือนมกราให้หาฤกษ์ให้ดีนะคะ หาฤกษ์ดีๆเลยนะ เพราะฉะนั้นการลงทุนใหม่มีเกณฑ์เกิดขึ้น เฉพาะงานที่โดดเด่นมากๆของคุณนะคะ คนที่ทำงานสายในเรื่องของความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็น นักดูดวงนะคะ นักออกฤกษ์ออกยามนะคะ คนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล สายโหราศาสตร์สายพยากรณ์ สายสินแส นะคะ พวกนี้นะคะ ในกลุ่มกิจการหรือวิชาชีพนี้นะคะ ในสายนี้ยังคงโดดเด่นน่ะ ถ้าคุณทำอยู่ยังคงโดดเด่นต่อเนื่อง อีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งคือกลุ่มงานที่ทำงานไม่เป็นหลักแหล่งเหมือนฟรีแลนซ์ก็ตาม ทำงานแบบรับจ็อบทั่วประเทศไทยได้ อันนี้ถือว่าดี หรือการที่คุณทำงานที่เกี่ยวพันกับการต้องตรวจสาขา หรือโยกย้ายปรับเปลี่ยนสาขาไปเรื่อยๆ อันนี้ถือว่าดีมากๆ สาย Delivery ภาคการขนส่งยังคงฮอตฮิตอยู่นะคะ หรือคุณเปิดร้านอาหารแล้วมี Delivery ด้วยนะ แล้วก็มี Delivery คือคุณส่งของคุณเองด้วย โคตรยอดเยี่ยมเลย ดังนั้น คนที่ทำงานและโดดเด่นก็คืองานที่มีการเคลื่อนที่ตลอด บางคนอาจจะเป็น support ตำแหน่งอื่นนะคะ คุณก็ต้องไปดูในทุกๆแผนกทุกๆจังหวัดอันเนี้ยก็ถือว่าโดดเด่นนะคะ ก็ลองดูว่างานใช่งานของคุณหรือเปล่า กับอีกอย่างหนึ่งคือไปทำงานต่างประเทศ ไปเรียนต่างประเทศนะ ไปเลยค่ะ ก็อาจจะมีความโดดเด่น และอีกงานหนึ่งนะคะที่ชัดเจนก็คือ เขาเรียกงานที่เกี่ยวกับปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นน้องแพะ น้องวัวนมนะคะ น้องควาย คือเป็นสายการประกวดสายแข่งขัน สายในเรื่องของ ฟาร์มสัตว์นะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันจะบูมขึ้นมาหรือค้าขายดีเกิดขึ้นนะคะ ปศุสัตว์จะดีขึ้นในช่วงนี้เป็นต้นไป แล้วก็ยาวๆไปจนถึงเดือน 5 พฤษภาเลยนะคะ แต่อาชีพอื่นก็โดดเด่นนะ แต่ว่าเราดูในภาพรวมของ สิ่งที่เรามองเห็นณเวลานี้ ซึ่งเดือนต่อๆไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไร คือต้องบอกแบบนี้นะ ต่อให้ทุกลัคนาราศีจะแย่จะดี การเงินเดือนธันวาจะคล้ายคลึงกันนะ คือมันมีรายจ่าย รายจ่ายคือความสุข ปาร์ตี้สังสรรค์เดินทางไปท่องเที่ยว การทำบุญใหญ่ การพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ การซื้อของขวัญของชำร่วย ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เสียทรัพย์กันอยู่แล้ว เสียเงินเสียทองกันอยู่แล้ว มันเป็นเดือนแห่งการที่เราให้พลังงานชีวิตอะค่ะ เหมือนการขอบคุณตัวเอง การซื้อของให้ตัวเองชิ้นใหญ่ การซื้อของให้เรารัก คือเราทำงานมาตั้ง 11 เดือนอะ เดือนนี้เราก็จะปล่อยโล่ง เราก็พร้อมใช้ในสิ่งที่เราสะสมกันมา เหมือนกันทุกๆลัคนาราศีคุณก็เช่นเดียวกัน ถ้าถามว่าเจาะไปที่ดวงของคุณเลยนะคะ การพยากรณ์ในดวงคุณคือคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เข้ามาแบบฟุกๆ มันดีจริงๆ ไอ้ฟุกๆเนี่ยนะคะ คือการเงินในช่วงนี้ให้วางแผนบริหารการเงินให้ดีเลยนะ ก็จะไม่กระทบการเงินในอนาคตนะคะ อาจจะมีการผันผวนไม่แน่นอน แนะนำให้แบ่งเงินลงทุนไปสร้างโอกาสในหลายๆอย่าง หรือว่าคือให้คุณแบ่งก้อนหนึ่งว่าโอ้โหฉันใช้จ่ายแบบมือเติบ อีกก้อนหนึ่งใช้จ่ายแบบให้ลูก อีกก้อนนึงใช้จ่ายให้ครอบครัวพ่อแม่ คือคุณแบ่งสรรปันส่วนแล้วอย่าไปกระทบเงินก้อนอื่นนะคะ แต่สิ่งที่โชคดีมากเลยก็คือคุณมีโอกาสได้โชคลาภนะคะ เข้ามาแบบฟุกๆ บางคนฟุกแบบไหน บางคนโชคลาภเทวดาแบบฟุกให้โชคตุ๊บอาจจะถูกรางวัล 1 2 3 อะไรก็ได้ หรือบางคนเป็นโชคลาภฟุกๆแบบเฮ้ยสร้อยทองหายไปตั้งนานแล้วเอาหาเจอเงินซุกเอาไว้จนลืมเอาหาเจออันนี้ก็คือความโชคดีแบบฟุกๆคุณแล้วนะ หรืออยู่ดีๆลูกหนี้ติดต่อกลับมาชดใช้เงินหรือคุณอยู่ดีๆชื่อคุณถูกประกาศนะคะประกาศให้รับรางวัลจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลมันดีไปหมดเพราะฉะนั้นเปิดฝาน้ำอัดลมเปิดฝาลิปโพเปิดฝาอะไรก็ตามนะเครื่องดื่มชูกำลัง เขามีชิงโชคชิงโชคไป นะเดี๋ยวมันเผื่อฟุก นะทีนี้เรามาดูในภาพรวมนะคะที่เกี่ยวพันกับการเงินในเวลานี้อยากลงทุนใช่ไหม เดือนนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายหรอกเติมเต็มความสุขก่อนนะคะแต่ถ้าคุณอยากลงทุนคุณต้องปล่อยใจไหลปล่อยใจโล่งว่ามันอาจจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้คือวางตัวเองไว้กลางๆอย่าไปมองว่าโอ้โหจะต้องร่ำรวยเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะไม่เหมาะกับการที่จะลงทุนเปิดร้านหรือลงทุนทำอะไรใหม่ๆแต่ไม่ห้ามแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันอย่าลงทุนก้อนโตในช่วงของเดือนธันวามันอาจจะสูญหรือมันอาจจะเสียทรัพย์มากกว่าก็ได้มากกว่ากำไรที่ได้นะคะ จะมีเกณฑ์ปิดหนี้ได้ไหมเดือนธันวานะเอาไปสัก3เดือนน่ะแล้วค่อยปิดเดือนนี้มันมีเรื่องต้องจ่ายเงินนะคะก็ยังปิดหนี้ไม่สำเร็จนะคะ โชคลาภมาทางไหนอย่างที่บอกนะออนไลน์ชิงโชคชิงรางวัลความฟุกพวกนี้เปิดซื้อน้ำปลาร้านะช่วงปีใหม่นะตำส้มตำกันเต็มบ้านเต็มเมือง ฝาขวดน้ำปลาร้าสติกเกอร์ส่งชิงโชคส่งไป ส่งไปนะ กู้เงินสำเร็จไหมถ้าอยากไปกู้เงินเดือนธันวาไม่สำเร็จอะค่ะนะคะโอ้ยเดือนนี้เขาไม่ทำงานแล้ว ลัคนาราศีพิจิกจะกู้เงินเปิดเลิกเปิดชัยเอาปี2569เลยนะเดือนนี้นะยังไม่สำเร็จหรือคนรอข่าวสารว่าเมื่อไหร่แบงค์จะติดต่อกลับมาสถาบันจัดการเงินติดต่อกลับมาก็ยังอะ รอไปนะคะลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืนไหมครบปีแล้วอะนักพยากรณ์เครียดมากเลยนะลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืนเดือนนี้ไหมคืนจ้าเอามาคืนจ้า ดีใจด้วยนะลูกหนี้ยังน่ารักสำหรับเราที่หลังก็ไม่ต้องให้ใครยืมนะ เรามาว่ากันที่เรื่องของความรักกันบ้างนะคะเรามามุงกันที่คนโสดกันก่อนนะคะคนโสดจ๋าความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสจะไปเจอคนที่ถูกตาต้องใจ มีโอกาสไปถูกใจเขานะแต่ จุดๆๆอาจจะผิดหวังเพราะอะไร เช่นเขาอาจจะมีแฟนแล้วจ้ะหรือเขาอาจจะมีคนที่เขาชอบอยู่แล้วไปชอบคนที่เขาไม่ชอบเราอะเหมือนข้าวเหนียวนึ่งอะ เหมือนตรงไหนเนาะเขาเรียกว่าไปชอบคนที่เขาไม่ชอบเราเนาะมันก็เลย อาจจะมีความสุขด้านเดียวเนาะเป็นความสุขด้านหัวใจเรานะคะดังนั้นคนโสดนะอาจจะไม่โดดเด่นเรื่องของความรักแต่ถ้าใครมีโอกาสนะ พบเจอความรักแต่ว่าคนโสดถ้าคุณไปแอบรักเขาอะ มันจะไม่สมหวังแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณมีคนที่อายุมากกว่า มาชอบคุณแต่คุณต้องดูด้วยนะว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าเพราะว่าดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกมักจะเจอความรักที่ซับซ้อน คุณต้องเช็คโปรไฟล์ให้ละเอียดเลย เพราะคุณจะเจอคนที่มีเสน่ห์อายุมากกว่า แต่คุณต้องดูว่าเขามีครอบครัวหรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีเขาโสดสนิทหรือเปล่า จะมีคนอายุมากกว่ามาชอบ อันนี้จะถูกใจคุณหรือเปล่า เพราะบางคนอาจจะชอบเด็กนะคะ ต่อมาในภาพรวมของความสัมพันธ์แบบคนมีคู่นะ คู่รักนะ คนที่แต่งงานแล้วคู่ครองนะ ช่วงนี้อาจจะมีความคิดความเห็นไม่ค่อยตรงใจกันบ้างนะ เพราะอะไร ฉันก็จะซื้อนี่คุณก็จะช็อปนู่น ฉันจะไปเที่ยวตรงนั้น ผมจะไปเที่ยวตรงนี้นะคะ หรือพูดคุยกันแล้วเข้าใจกันไปคนละทิศคนละทางความไม่เข้าใจนะคะ พยายามปรับเข้าหากันแล้วก็ให้เวลากันหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ คุณดึงเขาให้มาทำงาน ให้มาทำ เขาเรียกให้มาเที่ยวกับเรา คุณดึงได้ แต่ถ้าเขาอยากไปเที่ยวคนเดียวกับเพื่อน คุณต้องปล่อยเขาด้วย นั่นหมายถึงช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่บางคนอยากจะไปเที่ยวในไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เรารักกันมานานเราเชื่อใจกันนี่ เขาก็อยากไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน แต่คุณไม่อยากไป ถ้าคุณไม่อยากไป คุณก็ไม่ควรไปห้ามเขา คุณก็ควรให้เขาไป เป็นการให้เขาได้ไปบ้าง เพราะฉะนั้น ระมัดระวังการไม่เข้าใจกัน หรือการที่เราจะต้องอนุญาตหรือไม่อนุญาตในใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนรักของเราเพื่อให้เขาไปเที่ยวแบบไม่มีเรา อาจจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ คุยกันให้ดีๆด้วย แต่ถ้าคุณจะทะเลาะกันจะเป็นการทะเลาะเรื่องของการกลับบ้านผิดเวลา การกลับบ้านดึกดื่น การกลับบ้านผิดเวลา อันนี้อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น หรือผิดเวลาเลื่อนเวลานัดคุณไปเลยทำให้คุณรู้สึกกระสับกระส่ายหรือไม่ไว้วางใจ อันนี้เป็นประเด็นแน่นอนเลยนะคะ ส่วนภาพรวมของถ้าใครมีบุตรแล้วก็มีความน่ารักก็จะเป็นเรื่องของการอุปถัมภ์บุตรนะคะ บุตรจะเป็นเรื่องของการเติบโตในอนาคต น่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การปรับเปลี่ยนชั้นระดับเรียน หรือการลงเรียนพิเศษก็จะมีเกณฑ์ที่จะวางเงินในตรงนี้ที่เกี่ยวพันกับอนาคตของเขานะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมของสุขภาพกันบ้างนะ สุขภาพของคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวนะ ในตำแหน่งของดวงชะตานะคะ ภาพรวม ถ้าจะให้เตือนเนาะ อาจจะเป็นเตือนเรื่องของ เอาเป็นนี้ เป็นลักษณะสองแบบนะคะ คือบางคนน่ะให้ระมัดระวัง คุณสุภาพสตรีเนาะ ระวังโรคหรือว่าความเจ็บความป่วยที่เกี่ยวข้องกับมดลูกและประจำเดือน การปวดท้องหนัก การประจำเดือนมาเยอะ หรือว่าการมวนท้องนะคะ ที่ไม่ปกติ อันนี้ต้องระวังนะคะ และก็รวมไปถึงที่นี่คุณบุรุษด้วย คุณสุภาพสตรีด้วย รวมไปถึงโรคที่เกี่ยวพันกับกระดูกซี่โครงนะคะ กระดูกซี่โครงหรือว่าการไปกระแทกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำกิจกรรมอะไรก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ พวกกระดูกเราด้วย และโดยเฉพาะคนที่ทำศัลยกรรม ตัดสินใจจะทำศัลยกรรมด้วยการ ตัดแต่งนะคะโครงสร้างเอากระดูกเราไปใส่จมูกหรือเอาใบหูไปใส่อะไรเงี้ยก็ให้หาหมอที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและมีชื่อเสียงจนเป็นที่น่า เขาเรียกว่าพึงพอใจและเราเชื่อใจนะคะคุณมีเกณฑ์ทำศัลยกรรมความงามเกิดขึ้นจากนิดๆหน่อยๆไปจนถึงจัดเต็มจัดหนักนะคะก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้น2เดือนค่ะประมาณมกรากุมภาไม่ใช่ ธันวามกรากุมภา3เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นต้องหาหมอที่เราไว้ใจได้นะคะ ต้องยอมรับนะคะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่ผ่านมา คุณอาจจะถูกก็ใช้คำนิดนึงนะไม่ใช่เหมารวมทุกคนนะแต่บางดวงชะตาในหลายๆคนถูกหลอกให้รัก ถูกหลอกให้เชื่อใจ ถูกหลอกให้วางเงินถูกหลอกให้ลงทุน ใครจะมากจะน้อยไม่รู้แต่ที่ผ่านมามันเป็นประสบการณ์ช่วงหนึ่งอย่าโทษตัวเอง กอดตัวเองแล้วบอกว่าฉันภูมิใจที่ฉันผ่านมาละ ฉันมีประสบการณ์แล้วฉันจะไม่ซ้ำสองจากนี้ไปคุณจะมีเรื่องราวที่ดีมากขึ้น คุณจะเป็นคนที่น่านับถือการวางตัวของคุณจะดีขึ้น มีความสุภาพเรียบร้อยลักษณะของคุณจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นในปี 2569 ใครรัก ใครเมตตาพอพบเห็นคุณคุณจะได้รับความรักและความเมตตา คุณจะมีความเอื้อเฟื้อนะคะต่อผู้น้อยมากขึ้นนะคะปีหน้าบริวารจะให้คุณและบริวารก็จะเป็นพลังงานที่ดีให้กับคุณแต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนคนที่ไม่ชอบคุณได้นะเพราะฉะนั้นคุณจงสร้างมิตรภาพใหม่ๆนะคะขอให้คุณเป็นคนแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เข้าใจตัวเองเอาตัวเองเป็นตัวตั้งบ้างหาความสุขให้กับตัวเองบ้างบอกรักตัวเองบ้าง ก่อนอื่นนะคะน่าจะเป็นคนแรกอยากจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะปรารถนาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความสุขนักพยากรณ์รักแล้วก็ขอบคุณและบอกอยากจะบอกรักคุณมากๆที่คอยติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอยแชร์คลิปเป็นค่าครูให้ แล้วก็คอยที่จะกดปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ให้เติบโตไปด้วยกันนะคะรักมากๆนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ชาวราศีพิจิก จากนี้ไปขอให้ปรารถนาให้ละกันคุณมีความสุข เรื่องร้ายๆมันผ่านไปแล้วจากนี้ไปคุณจะเป็นคนในเวอร์ชั่นใหม่ที่ยอดเยี่ยม และคุณจะเป็นคนที่ กำลังจะสมหวังในหลายๆเรื่อง ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะปรารถนาให้คุณมีความสุขและคอยติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ 2569 เฮงๆปังๆนะคะ